สวัสดีจ้าหมอไอด้ามาแล้วสำหรับคลิปนี้หมอไอด้าจะพามาดูลายมือคนที่แบบ ลักษณะมือที่เป็นคนขี้โมโหขี้หงุดหงิดนะจะ มีบริเวณด้านเนี้ยค่อนข้างนูนนูนมากซึ่งให้เปรียบเทียบระหว่างสองฝั่งนะจ๊ะระหว่างข้างซ้าย กับข้างขวา ข้างขวาจากที่เห็นก็คือไม่ได้มีความนูนเนาะก็จะเป็นคนที่อารมณ์ ค่อนข้างปกติ ไม่ขี้โมโหไม่หวีนไม่ไม่เวียงไม่วีนอ่าเนาะแต่ถ้า ลักษณะที่นูนแบบนี้คืออันนี้จะเห็นชัดเนาะว่านูน เนาะนูนแบบนี้จะต้องมาดูที่เนินพระหัตถ์ตรงนี้ร่วมด้วยว่า นูนตามไหมถ้าเนินพระหัตถ์นูนตามบอกได้เลยว่าพร้อมจะปะทะตลอดเวลา แต่บอกเลยว่าเจ้าของลายมือนี้จะเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งมาก อาจจะวีนเดือดอยู่ในใจ ก็ รอวันปะทุนะจ๊ะแต่ถ้าอย่างมือข้างเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ เรียบง่ายเป็นคนเฉยๆไม่ค่อย ไม่ค่อยขี้โมโหไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรหรือว่าเป็นคนที่แบบปรับอารมณ์ได้เก่งไม่ได้มีความโมโหอะไรสักเท่าไหร่นะก็ให้ระวังคนที่มีลักษณะด้านข้างนูนแบบนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นิดนึงนะจ๊ะ